สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับปอนอีกแล้วนะคะ ฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel นะคะทุกคนนะคะทุกคนพรจะมาหาเพื่อนๆเพราะว่ามีพี่ๆนะคะ บางท่านถามเข้ามานะคะว่า จากที่พรปล่อยคลิป ตุนของนะคะ ปล่อยคลิปตู้เย็นนะคะ ปล่อยคลิปหลายๆคลิปที่บอกว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะสถานการณ์โควิดที่เยอรมันตอนนี้นะคะบางวันก็แสนกว่า บางวันก็สองแสนนะคะ อัปเดต แต่ถามว่าคนเยอรมันเขากลัวไหมตอนนี้เขาก็ไม่กลัวนะคะทุกคน เพราะว่า บางคนเขาคิดว่าเขาฉีดวัคซีนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มันอาจจะมีผลไหมต่อร่างกาย มันก็มีค่ะ แต่มันก็มีไม่เยอะนะคะ ตามความเชื่อของฝรั่งนะคะ มีคนถามเข้ามาว่า เอาน้องน้องพรฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย คือ ทำไมกลัวขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพรก็เลยวันนี้พรก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่า ครอบครัวของพรนั้นได้ทำการฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็มีอาการแบบไหน แล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เราต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ คือในการโชว์พาสว่าเราเราฉีดแล้วนะ เรามีวัคซีนนะ อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆอาจจะเห็นต้นคลิปแล้วนะคะ คลิปที่เป็นเครื่องบินนะคะทุกคน นั่นก็คือเครื่องบิน ลำใหญ่เลยนะคะของของประเทศเยอรมันนะคะทุกคน อันนั้นก็คือเขาเอามาเอาใจเด็กๆนะคะทุกคน เพราะว่า ล่าสุดที่มีการอัปเดตให้น้องห้าขวบถึงสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ยค่ะ ฉีดวัคซีนได้นะคะ เขาก็เลยมีนโยบายแบบว่า เอาใจเด็กๆหลอกล่อเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พอก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ เราก็มาดูเครื่องบินกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือฉีดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เออโอเคนี่เครื่องบินลำใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ บางวันนะคะก็มีเคสให้เดินขึ้นไปฉีดวัคซีน บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ สำหรับคนแล้วคนก็ว่ามันดีนะคะ มันมัน entertain เด็กๆได้ แล้วก็ มันมีความรู้สึกว่าเขาให้ ใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กๆนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมันจะอัปเดตที่น้องเอลลี่ก่อนนะคะ น้องกะปิลูกสาวของมันนะคะ น้องฉีดเข็มแรกนะคะ คือไฟเซอร์นะคะทุกคน ไฟเซอร์อาการเป็นยังไงหลังฉีดหลังจากสามชั่วโมงนะคะน้องก็บอกว่าปวดแขนนะคะปวดแขนแล้วน้องบอกว่าปวดตรงนี้นิดๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนดึกก็น้องก็จะมีตัวรุมๆนะคะไม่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 เชิงว่ามีไข้นะคะทุกคนก็จะเป็นตัวรุมๆหน่อยนะคะเหงื่อก็แตกนิดนึงค่ะทุกคนแล้วก็ตื่นเช้ามาน้องก็เล่นปกติค่ะเล่นปกตินะคะหลังจากเราฉีดเข็มแรกได้ สองสาม วันนะคะคุณพ่อก็จะทำนัดเข็มสองให้น้องนะคะคือมีความตั้งใจว่าอยากให้ห่างสัก สี่ถึงห้า อาทิตย์นะคะแต่คือเราทำไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีคิวเลยค่ะไม่มีคิวคิวเต็มนะคะทุกคนเพราะว่าความรับผิดชอบในการฉีดวัคซีนของเด็กนะคะจะขึ้นอยู่กับคุณหมอเด็กค่ะทุกคนการไปหาหมอของของเยอรมันนะคะจะแยกส่วนนะคะคุณหมอผู้ใหญ่แล้วก็คุณหมอเด็กนะคะทุกคนในส่วนรับผิดชอบการฉีดวัคซีนตรงนี้เขาโอนถ่ายไปที่หมอเด็กนะคะ หมอเด็กแล้วคลินิกน้องก็อยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยโทรไปถามว่าจะทำนัดได้ไหมคุณหมอบอกว่าโอ้คิวนัดถึงมิถุนาเลย โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้คุณพ่อก็เลย ไปนัดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนใหญ่นะคะเพราะ ได้ห่างกันแค่สามอาทิตย์ค่ะทุกคนเพราะว่าหลังจากนั้นไม่มีคิวเลย ก็คุณพ่อก็ถามว่ามันเป็นอันตรายไหมถ้าเราเออสามอาทิตย์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกไม่เป็นไร ฉีดได้เลยก็เลยทำนัดฉีดนะคะเข็มสองให้น้องเข็มสองน้องจะมีไข้อยู่สองวันนะคะทุกคนแต่ก็น้องเล่นปกติค่ะทุกคน น้องบอกว่ามีปวดแขนปวดแขนนะคะสรุปน้องน่าจะปวดอยู่ประมาณ สามสี่ วันค่ะแต่วันแรกกับวันที่สองหลังจากฉีดเข็มสองไปนะคะน้องจะมีไข้ตอนกลางคืนค่ะทุกคนจะมีไข้แต่แบบไม่ใช่ไข้เยอะแยะไม่ใช่ไข้อาการหนักนะคะจะเป็นตัวลุมๆค่ะ น้องจะเป็นตัวลุมๆแล้วก็เหงื่อจะแตกตรงหน้าผากนะคะ สำหรับน้องนะคะน้องก็ฉีดไปแล้วสองเข็มค่ะตอนนี้นะคะแล้วเด็กๆที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะคะน้องก็จะมีเกียรติบัตรตรงนี้มาค่ะทุกคนทางศูนย์ก็จะให้เกียรติบัตรน้องมานะคะแล้วก็ให้ลูกอมหรือให้ให้ของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะคุณหมอค่ะในห้องฉีดวัคซีนนะคะโซนของเด็กเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบ ให้เด็กๆน่าตื่นเต้นนะคะเบ่งเบนความกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะเป็นของเล่นวางจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกนะคะแล้วก็พอฉีดเสร็จคุณหมอก็จะมีขนมหรือของเล่น gift shop เล็กๆน้อยๆอะค่ะให้เด็กๆนะคะให้ให้เขาได้รู้โอ้ฉันไปฉีดยาฉันได้อันนี้มานะคะคุณแม่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วน้องก็จะมี ตัวนี้ค่ะวัคซีนพาสนะคะทุกคนในส่วนของน้องคือน้องฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะแต่ที่โรงเรียนน้องก็ยัง ตรวจโควิดนะคะตรวจอยู่ทุกทุกสองวันนะคะที่โรงเรียนน้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นสมุดที่น้องต้องพกไปโรงเรียนทุกวันนะคะแล้วก็ ตรวจโควิดทุกๆสองวันนะคะที่โรงเรียนก็จะเป็นหน้าที่ของโรงเรียนแล้วก็คุณครูไปนะคะในส่วนของการแสดงตัวว่าฉันฉันได้ทำการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะน้องสามารถไปลงทะเบียนทำเป็นการ์ดนะคะเหมือนบัตรประชาชนนะคะว่าฉีดวัคซีนแล้วนั่นเองนะคะทุกคนเวลาเราพาน้องออกไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปร้านขายของหรือว่า ร้านอาหารหรือศูนย์ราชการต่างๆที่เขามีนโยบายเกี่ยวกับการโชว์พาสวัคซีนนะคะพรก็ได้ไปลงทะเบียนที่ร้านขายยาทำเป็นการ์ดเหมือนเหมือนบัตรประชาชนให้น้องนะคะแล้วก็มาอัปเดตตัวของพรเองนะคะตัวของพรเองพรก็ไปแล้วสองเข็มแล้วก็ boost แล้วหนึ่งเข็มนะคะสรุปแล้วพรฉีดวัคซีนไปสามเข็มนะคะส่วนเข็มแรกไฟเซอร์นะคะเข็มแรกพรปวดหัวอยู่สองวันค่ะปวดมากๆเลยค่ะปวดแบบ เหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะทุกคนปวดมากไม่มีไข้แต่ปวดแขนนะคะประมาณ สี่ห้า วันค่ะทุกคน แล้วก็เข็มสองห่างกันสี่อาทิตย์นะคะแล้วก็เข็มสองนะคะพรฉีดไฟเซอร์ค่ะทุกคนพรฉีดไฟเซอร์นะคะอาการก็คือไม่ปวดหัวค่ะทุกคนปวดแต่แขนนะคะปวดแค่แขนค่ะปวด สองสาม วันก็หายค่ะอาการก็โอเคนะคะหลังเข็มสองไม่มีอาการอะไรเลยปวดแค่แขนอย่างเดียวนะคะ แล้วเข็มสามนะคะเข็มสามห่างกันอยู่ห้าเดือนค่ะทุกคนพร boost โมเดอร์นาค่ะ โมเดอร์นาของพรจะ อาการข้างเคียงหลังฉีดพรจะหนักหน่อยนะคะเพราะว่าหนึ่งพรไม่รู้ว่าร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจมาจากสาเหตุของวัคซีนหรืออะไรต่างๆนะคะ คือพรทำงานจนถึงบ่ายสามแล้วสี่โมงเย็นพรมีนัด ฉีดเข็มสามนะคะนั่นก็คือโมเดอร์นาค่ะที่พรไป boost นะคะ คือหลังจากฉีดไปสิบนาทีมันก็ต้องมานั่งรอที่หน้าห้องฉีดเพื่อสังเกตอาการใช่ไหมคะ คือหลังหลังจากนั้นก็คือสิบนาทีแล้วเริ่มมีอาการแบบ พรเข้าใจคำว่าหิ่งห้อยเลยค่ะทุกคนตาหิ่งห้อยเพราะมันมันไม่เคยมี feel นั้นนะคะมันก็จะมีพิบตรงนี้ค่ะตรงขนตาเลยค่ะมันจะมีวิ้งวิ้งค่ะทุกคนวิ้งวิ้งวิ้งเอเราก็บอกเออสังเกตอาการตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะแบบนี้มันมันยังไงเนี่ยมันโอเคมันก็นั่งแบบหายใจเข้าลึกๆทำทำทำตัวเองให้ดูปกตินะคะทุกคนแล้วก็กว่าพยาบาลนะคะจะสอบถามอาการมาถึงตัวพรใช่ไหมมันก็ ผ่านมาหลายคนเนาะกว่าจะมาถึงพรก็ผ่านไปสักยี่สิบนาทีค่ะทุกคนมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวมีความรู้สึกเหมือน หายใจไม่ทั่วท้องค่ะทุกคนแล้วก็ เหมือนเหมือนเราก้มลงอะค่ะเหมือนเหมือนมันเป็นหลุมใหญ่มากค่ะอันนั้นคือวิ้งแล้วนะคะมีความรู้สึกวิ้ง แล้วลุงที่นั่งข้างๆอะค่ะทุกคนลุงที่นั่งข้างๆเขาเขาก็สังเกตพรอยู่นะคะว่าว่าพรโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงที่นั่งข้างๆห่างกันประมาณเมตรกว่าๆค่ะเขาก็ยกมือเรียกพยาบาลมา เขาถามพรว่าเออเธอโอเคไหมพรตอบได้คำเดียวว่า ไม่พอไม่เสร็จปุ๊บมันเหมือนดับมืดอะค่ะทุกคนมืดคือมือ มันไม่เชิงว่าเป็นลมค่ะทุกคนแต่มันวิ่งนะคะมันวิ่ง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 ไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเข้าห้องฉุกเฉินก็คือนอนดูอาการประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน คุณหมอก็สอบถามก็มีเครื่องวัดความดันนู่นนี่นั่นถามว่าโอเคไหมหลังจากนั้นมันมันพอนพอน ได้พักหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะมันก็รู้สึกว่าโอเคคุณหมอก็ปล่อยกลับมาบ้าน คือกลับมาบ้านนะคะหลังจากนั้นก็ตกดึกมาเป็นไข้ค่ะทุกคนปวดหัวมากเป็นไข้ ปวดร้าวกระดูกค่ะทุกคนพอเดินไม่ได้ ลุกไม่ได้อยู่สามวันค่ะทุกคนคือหนักมากตอนบูทเข็มสามนะคะสำหรับตัวพรนะคะลุกไม่ได้เลยเป็นไข้อยู่สามวันแล้วก็ปวดกระดูกนะคะอยู่ สามสี่ วันค่ะทุกคน แล้วก็อาการของแฟนพรนะคะแฟนพรก็บูทเหมือนกันค่ะทุกคนของแฟนพรนั้นเข็มแรกไฟเซอร์นะคะอาการปกติแฟนพรไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากปวดแขน แล้วก็เข็มสองห่างกันสี่อาทิตย์นะคะทุกคนแฟนพรจะมีไข้อยู่วันแรกค่ะวันแรกนะคะแล้วก็ปวดแขน แล้วก็ปวดหัว แล้วก็ตรงจักระแล้ค่ะทุกคนตรงใต้จักระแล้นะคะจะบวมบวมเป่งเลยค่ะตรงเนี้ยทั้งสองข้างเลยนะคะ นางก็ได้ไปถามคุณหมอว่าโทรถามคุณหมอว่ามันคืออะไรนะคะคุณหมอก็บอกว่านั่นก็คือปฏิกิริยาที่วัคซีนนะคะทำทำปฏิกิริยากับต่อมน้ำเหลืองค่ะทุกคนอาการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะของแฟนพรก็จักระแล้เนี่ยบวมเป่งอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะคะนั้นนางก็คือโอเค พอบูทเข็มเข็มสามนะคะของแฟนพรก็ห้า ห้าเดือนเหมือนกันนะคะเพราะเราไปฉีดวันเดียวกัน เข็มสามอาการของแฟนพรหลังฉีดก็คือปกติใช้ชีวิตปกติค่ะทุกคน กลับมาบ้านไม่มีอาการปวดหัวปวดแขนนะคะแต่ปวดแขน หลังจากนั้นสองวันค่ะ อาจักระแล้นางก็บวมเป่งบวมกว่าเข็มที่สองอีกนะคะทุกคนแล้วก็มีอาการไข้นะคะ มีอาการไข้ตาตรงนี้ค่ะทุกคนตาจะแดงนะคะตาตาขาวนางจะแบบแดงๆแต่ไม่ไม่เยอะนะคะทุกคนแล้วก็ปวดร้าวกระดูกนะคะเข็มสามแฟนพรเขาบูทโมเดนาเหมือนกันนะคะทุกคน อาการโดยรวมแล้วของพวกพรก็คือเข็มสามนี่หนักสุดนะคะเข็มสามหนักสุด สรุปแล้วก็คือน้องเอลี่ฉีดวัคซีนสองเข็มนะคะพรก็สามเข็มเรียบร้อยแฟนพรก็สามเข็มนะคะ ในส่วนทำไมพรถึงต้อง save ตัวเองขนาดนั้นนะคะทุกคนหลายๆคนจะถามมาว่าทำไมน้องพรถึงกลัวขนาดนั้นนะคะพรก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะทุกคนแต่ เหตุผลที่พรกลัวก็คือหลายๆคนจะรู้นะคะว่าพรได้ทำการดูแลคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะทุกคนคุณปู่แปดสิบสองแล้วก็คุณย่าก็เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ในส่วนของคุณปู่นะคะคุณปู่ป่วยทุกคนก็จะรู้ดีนะคะหลายๆคนก็จะรู้ว่าคุณปู่นั้นป่วยนะคะคุณพรก็เลย อยากจะ save ตัวเองเพื่อที่จะไม่นำโควิดเนี่ยค่ะไปติดคุณปู่คุณย่านะคะทุกคน คนแก่นะคะคือหากมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ความรู้สึกผิดตรงนั้นนะคะมันจะอยู่ในใจเรานะคะมันคือฝรั่งเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะทุกคนก็คือเป็นก็คือเป็นเออเออเอาง่ายๆเลยคือตายก็คือตายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่คือความรู้สึกผิดของถ้าสมมุติเราเป็นโควิดแล้วเราเอาไปติดคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ความรู้สึกผิดตรงนั้นมันก็จะมาตกที่เราค่ะทุกคนฝรั่งไม่ได้คิดอะไรแต่คนไทยอะค่ะมัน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 ก็มีความรู้สึกตรงนั้นนะคะมันก็มีบ้างใช่ไหมคะทุกคนโอ้ยคุณปู่ โอ้ยคุณปู่เป็นอย่างนี้เพราะเราคุณปู่เออ เสียเพราะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะความคิดของคนนะคะมันก็เลยอยากจะ save ตัวเองบ้างเพราะว่าคนต้อง ขึ้นไปดูแลคุณปู่ทุกวันนะคะทุกคน แล้วคุณปู่คุณย่าไม่ได้ฉีดยาเหรอไม่ได้ฉีดวัคซีนเหรอทำไมคนถึงกลัวขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ คือคุณปู่กับคุณย่านะคะ ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็บูสต์เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือคนละสามเข็มแล้ว คุณปู่นั้นนะคะคุณปู่ก็คือไฟเซอร์ไฟเซอร์แล้วก็ไฟเซอร์นะคะทั้งสามเข็มนะคะที่เยอรมันเขาจะเขาจะ ฉีดไฟเซอร์ให้กับคนแก่แล้วก็เด็กนะคะ อาการของของคุณปู่หลังฉีดก็คือเข็มแรกคุณปู่โอเคนะคะไม่เป็นอะไรเลยนะคะเข็มสองมีไข้นะคะมีไข้ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะเข็มสาม ไม่เป็นอะไรเลยค่ะคุณปู่บอกคุณปู่ไม่เป็นอะไรคุณปู่โอเคนะคะแล้วก็คุณย่านะคะ คุณย่าเนี่ย boost เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะสามเข็มเข็มแรกก็จะเป็นไฟเซอร์นะคะเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาค่ะแล้วก็เข็มสามเป็นโมเดอร์นานะคะเข็มแรกคุณย่าก็ไม่เป็นอะไรนะคะแต่เข็มสองคุณย่าจะหนักหน่อย ก็คือปวดกระดูกนะคะปวดหัวไม่มีแรงนะคะเป็นไข้นะคะหลังจาก เข็มสองไปก็มาต่อที่เข็มสามนะคะโมเดอร์นาโมเดอร์นาคุณคุณย่าเนี่ยจะปวดกล้ามเนื้อค่ะทุกคนปวดกล้ามเนื้อเคลื่อนไหวไม่ค่อยถนัดนะคะแล้วก็ปวดหัวนะคะพอหลังจากการฉีดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ที่เยอรมันเขาให้เราทำยังไงเกี่ยวกับการแสดงตัวว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะคะ หลังจากเราฉีดวัคซีนแล้วนะคะที่เยอรมันเขาจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งนะคะพอเราลงทะเบียนฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะพอก่อนที่เราจะออกจากศูนย์วัคซีนนะคะเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนว่าเราแสดงตัวตนว่าเราฉีดแล้วนะคะโดยยื่นกระดาษ หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะให้กับแผนกลงทะเบียนนะคะพอเขาลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีเนี่ยค่ะตัวแอปนี้นะคะให้เรามาโหลดเองหรือจะให้เขาทำให้ก็ได้นะคะแต่มันก็จะใช้เวลาหน่อยก็เราก็เอาเอามาทำเองนะคะทุกคนหากใครมีโทรศัพท์นะคะก็สามารถโหลดแอป ตัวนี้นะคะแอป คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้นะคะมานี้นะคะมันจะทำให้เราไปไหนมาไหนสะดวกค่ะก็คือมันจะเป็นแอปที่แสดงตัวตนว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะมันจะมีข้อมูลการฉีดนะคะวันเดือนปีการฉีดนะคะทุกคนอยู่ในแอปแอปนี้นะคะซึ่ง นโยบายตอนนี้นะคะ ทางร้านขายของบางร้านหรือส่วนราชการบางส่วนหรือร้านอาหารนะคะ ก็ยังจะใช้แอปตัวนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ดูว่าเราฉีดวัคซีนมาหรือยังนะคะ มันก็จะอยู่ในแอปแอปนี้นะคะทุกคน หลังการฉีดเราก็ต้องโหลดแอปตัวนี้นะคะ โหลดแอปตัวนี้มาใส่ในมือถือของเรา เพื่อความสะดวกสบาย เวลาเราไปไหนมาไหนเราไม่ต้องพก ตัวนี้ไปนะคะทุกคน เราไม่ต้องพกตัวนี้สำหรับคนที่มีโทรศัพท์ ไอ ที พวกนี้นะคะ เราไม่ต้องพกไป เราแค่โหลดแอปตัวนี้มานะคะ อย่างสมมุติว่าตัวของมันเองมันจะไปทางเข้าร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วร้านอาหารร้านนั้นนะคะ เขามีนโยบายกับรัฐบาลอยู่ เขามีนโยบายอยู่ว่าต้องแสดงตัวฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราฉีดมาหรือยัง มันก็จะเป็นแอปแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ แอปสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ เราก็โหลดมาในโทรศัพท์นะคะ พอเราไปไหนเราก็กดเข้าแอปปุ๊บ เราก็ให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทางร้านเขาจะมีตัวสแกนนะคะ สแกนปุ๊บมันก็จะขึ้นที่เขาว่าเออโอเค คุณฉีดมาแล้วนะวันนั้นวันนี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่สำหรับคุณคนแก่นะคะ ที่ไม่มีโทรศัพท์ หรือสำหรับเด็กที่ไม่มีโทรศัพท์นะคะ ก็อย่างที่พลบอกไปเบื้องต้นนะคะ คือไปที่ร้านขายยานะคะ ไปลงทะเบียนทำการ์ดทำบัตรฉีดวัคซีนนะคะ พลก็ได้ไปลงทะเบียนให้น้องแล้วก็คุณปู่คุณย่าเรียบร้อยนะคะ แค่เราเข้าไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ คุณคุณปู่หรือคุณย่าน้องไม่ต้องพกอันนี้ไปนะคะ พกแค่การ์ดตัวนั้นไปแล้วก็โชว์เขาแล้วก็เขาจะสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สรุปวันนี้นะคะพลก็มาอัปเดตให้เพื่อนฟังว่าพลไหนได้ทำการฉีดวัคซีนไปแล้วบูสต์ไปแล้วนะคะ แต่เหตุผลที่กลัวก็คือก็อยากจะ save หลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่มัน save ตัวเองก็คือมันอยากจะ save ที่คุณปู่ด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราเป็นคุณปู่ก็ต้องเป็นค่ะ นะคะ เพราะมันต้องขึ้นไปดูแลไปไปแบบ เราต้องใกล้ชิดกับคุณปู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกคน เพราะมันต้องช่วยคุณปู่หลายๆอย่างนะคะ มันก็อย่างว่าค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามันติดมาเราก็ต้อง รับมือมันให้ได้แค่นั้นเองนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ